หนูรีบเขียนเพราะว่านึกว่าแม่ จ๋าจะไปรับน้องด้วย
สวัสดีค่ะ
เอาทำดีๆลูกไหนทำดีๆไหนยืนตัวตรงมาพี่แก้ม
สวัสดีค่ะ
คนนี้น่ะดูอะสนุกไหมคะไปโรงเรียนวันนี้ แล้วใครแต่งตัวให้เนี่ยวันนี้น่ะ
พี่แก้ม
พี่แก้มแต่งตัวให้หนู
Ich habe nicht so gut geschnitten, aber schief.
ตกลงเซเล น่าจะกินกับพี่แก้มไหมนั่น กินสองอันเลยเว้ยเฮ้ยดูอะ
Hier.
Zu viel.
ซูฟี่เอาแบ่งให้น้องอีกน้องเอาครึ่งเดียวน้องเอาอันนี้เดียวแก้ม
Okay. Zu viel Avocado?
โบสนั่นแหละแบ่งครึ่ง เออ
So?
อือฮึ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เว้ยกินอะไรทีนี้นะ อะโวคาโด Brot เล็กค่ะ อร่อยไหมคะ
โอ้
ไม่เป็นไรหล่นนะแม่เก็บทีหลังลูกรีบกินให้เสร็จ รีบกิน เอาหล่นที่ไหนก็อีกนึกว่าหล่นพื้น ดูสิ เป็นนักเรียนนะเขาก็ยังไม่ได้ล้างหน้า เร็วๆคนนั้นอะเร็วๆอีก2 นาที มีเวลากิน2 นาทีรีบกินลูกแก้ม แล้วจะไป แปรงฟันอีกรองเท้ายังไม่เก็บใส่กระเป๋าเลยคุณ เร็วๆใช่ไหมเซรีน่า ต้องทำให้เรียบร้อยให้ทันเวลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าช้านี่ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ดูสิ ดูคนนั้นสิ ไป
แค่
ยักษ์แค่
ยักษ์
เดี๋ยวแม่ไปส่งพี่แก้มก่อนแม่ไปส่งพี่แก้มกลับมาก่อนหนูค่อยไปหนูจะไปตอนนี้เหรอมันยังมืดอยู่เลยข้างนอกกันอะ เดี๋ยวแม่ไปส่งพี่แก้มกลับมาก่อน
Ich will, dass du mich zuerst
ไปรอก่อนพี่แก้มมีสอบตอนเช้าวันนี้พี่แก้มต้องไปเร็วๆเดี๋ยวให้ป๊าป๊าใส่เสื้อให้เดี๋ยวแม่กลับมาแม่ก็ไปส่งหนูพอดีโอเค ยังไม่ได้แปรงฟันเลยเซรีน่าน่ะ
Lena, hast du schon Zähne geputzt?
Ja.
นานอกนี้
Komm, wir gehen. Oder soll ich mich erst rasieren?
<laughs>
Hey.
Gut, dass ich nicht mit der Nase da dran war. Sonst wär's.
Rutschig. Mhm.
ไปคุณเสร็จยังคะ
Komm.
ใส่รองเท้าลูก
Ohne weiße Streifen.
Ja.
Da kann man sicher ausrutschen.
สวัสดีค่ะ
จะไปโรงเรียนแล้วนั่นดูนะรองเท้าเลอะ เล่นข้างนอกเมื่อวานฝนตกพื้นเปียก เลอะรองเท้าแม่ไม่บอกก็ไม่เอาไปเช็ดเดนันน่ะ เสื้อก็เลอะดูค่ะเป็นสาวแล้วแต่ว่าถ้าแม่ไม่บอก ก็เลอะ ถ้าแม่ไม่บอกก็เลอะ รองเท้าก็เลอะ กระเป๋า
บอกให้เดินอันเดินไปทางที่มันมีโคลนค่ะ
แล้วโอ้ยเดี๋ยวแม่ต้องไปจัดการครูเดี๋ยวทางนั้นนะให้เด็กๆเดินไปทางโคลนได้ไง ไปเร็วๆ มีเกลือด้วย <laughs> มีเกลือร่วงเต็มพื้นเลยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ไปทำข้อสอบให้ได้นะ
ค่ะ
ชู่ๆปิดประตูให้แม่นะ ไปแล้วนะ ค่ะเห็นป๊าป๊าแล้วป๊าป๊ากำลังเดินกลับบ้าน กลับมาจากส่งพี่แก้มเมื่อกี้นี่ บ้านเงียบเลยหรือว่าป๊าป๊าไปส่งเซรีนาที่โรงเรียน กลับมาแล้วค่ะ วันนี้อากาศเย็นนะคะข้างนอก หิมะเบาๆค่ะไม่เยอะ ปีนี้ไม่มีหิมะค่ะทุกคนหิมะน้อยมากเลยค่ะนี่น่าจะเป็นครั้งที่สองอะค่ะที่มีหิมะแล้วก็มีน้อยมากด้วยค่ะ <laughs> มาถึงแล้ว ยังค่ะ อากาศเย็น ฮัลโหล
Hallo. Mein da.
นี่มันดา
Oh.
<laughs> Warum so schnell bringen?
Ich habe gedacht, ah, wir sind fertig. Dann kann ich sie gleich bringen.
Dankeschön.
Bitte schön.
<laughs> มานั่งรอรับเด็กมาพอดีค่ะ เปิดเบาๆระวังโดนรถเขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมช้าล่ะวันนี้นะ
หนูทำการบ้านเสร็จก่อน หนูก็เลยถึงมา
เหรอ คุณครูไม่ว่าอะไรเหรออยู่
ไม่ว่าอะไรค่ะ
เหรอ เสร็จหมดแล้วเหรอคะการบ้าน
เสร็จหมดแล้วค่ะ
โอเค
วันนี้พักแค่หนึ่ง พักค่ะ
พักแค่
พักแค่หนึ่งครั้ง
พักแค่หนึ่งพัก <laughs> พักแค่หนึ่งครั้ง ทำข้อสอบได้ไหมนะเมื่อเช้าน่ะ
ทำได้ค่ะง่ายมากเลยค่ะ
เอออย่ามาขี้โม้เถอะ
ง่ายมาก
ทำได้ค่ะเฉยๆก็พอไม่ต้องมันง่ายมากไม่ต้องก็ได้ แล้วเดี๋ยวมันได้คะแนนน้อยมามันจะอาย
แต่ง่าย
แหละ โอเคปะ
แม่จ๋ากำลังจะขับรถอยู่ค่ะ
แค่นั้นก็ต้องบอก
<laughs>
ป๊าป๊าไปรับน้องป๊าป๊าก็เลยให้แม่มา
เออ
รับน้องแก้ม คนเดียว
หนูรีบเขียนเพราะว่านึกว่าแม่ เพราะว่านึกว่าแม่จ๋าจะไปรับน้องด้วย
อ๋อ ถึงถ้าแม่จะไปรับน้องด้วยน้องแก้มออกมาช้าเดี๋ยวเราจะไปรับน้องกันไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรหรอกป๊าป๊าไปรับแล้ว
โอเค
ป๊าให้แม่มารับน้องแก้ม มุมเดิมค่ะทุกคน <laughs> รับน้องแก้มกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะนู่นค่ะเห็นมองเห็นเซรีน่าลิบหลีไกลๆตรงนู้นค่ะ ไหนดู นู่นเดินมานะเสื้อสีฟ้า ดองแดงดองแดงมาแล้วนะ กำลังข้ามถนน มาละ หยุดคุยอะไรกัน เซรีน่า วิ่งยังไว
Mal die Mama
เซรีน่า เซรีน่า ไม่ได้ยินแม่ เสียงมาละเสียงมาละ เอาจะกดทำไม <laughs> โอ้ย อึบ ใครมานะ ใครมานะ อุ้ย
Hallo.
อุ้ยโอ้ยไอ้โม่งโอ้ย
Das ist
<laughs> สวัสดีค่ะ
trotzdem.
ไหนล่ะนักเรียนกลับมาทำยังไงนักเรียนล่ะ โอ้นักเรียนกลับมาหมดแรงนักเรียนไม่สวัสดีค่ะเลย เซรีน่า ทำดีๆขึ้นยืนลูก
Wenn du aufmachst,
ทำแบบนั้นไม่ดีนะคะ
ถ้าเซรีน่าทำเหมือนพี่เซรีน่าก็เป็น แม่ ก็เป็น
เออ
มามา
สวัสดีค่ะ
See you.
เอาทำดีๆลูกไหนทำดีๆไหนยืนตัวตรงเหมือนพี่แก้ม
สวัสดีค่ะ
เออนั่นน่ะพี่แก้มก็ทำโอ้ย คนนี้น่ะดู อะ
Wir bekommen Schokolade.
สนุกไหมคะไปโรงเรียนวันนี้
ค่ะ
ได้ทำอะไรบ้าง
Wir bekommen Schokolade.
Ich habe auch ein Wind
Ich bin fertig.
Ich habe auch einen Windschlager.
โอ้ไม่รู้เรื่อง ฟังไม่รู้เรื่องเลย อะไร
Ich habe einen Windschlager gemacht. Hey, Banane.
ให้ทำแบบนั้นเหรอคะ
Ich habe einen Windschlager gemacht, wo man so machen kann.
แม่ฟังไม่ออกเลยพูดอะไรอ่ะ เอา ถอดรองเท้า
Ich kann mich schon ganz allein ausziehen.
อะไรนะคะ หนูทำอะไรหนูจะถอดรองเท้าเองเหรอนั่งถอดนั่งที่พื้นก็ได้ลูกนั่งลง
Will ich nicht.
หนูจะตกกันเดนนั่นน่ะ แล้วจะยกขายังไงล่ะทีเนี้ย โอ้แล้วคนโดยคนจะตกเก้าอี้เด้อ จะไปนั่งมุดอะไรตรงนั้นโอ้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 ตกตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
Gut?
อ่ะแล้วจะมาเก็บ
Frau Fies.
Ja.
Muss der aufschreiben.
โอ้โห
Muss auch endlich schreiben.
ถอดรองเท้าเองก็เก่งมากเล
Auch in seinem
ย
Hm? Ja?
ทีนี้รองเท้าหนูเก็บตรงไหนคะหนูจำได้ไหม
ค่ะ
Das war gar nicht so leicht.
Ja?
เก็บตรงไหนคะ
Ah.
ฟืบรองเท้าหนูต้องเก็บตรงไหนคะ
Und du hast geübt? Gut genug geübt?
โอ้โหดูอ่ะเก่งมากเลยดูสิ
Ja?
Ja, für noch
เสร็จแล้วค่ะ
anderen Aufgaben.
สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ โอ้โหวันนี้มีคนช่วยป๊าป๊าเช็ดกระจกด้วยค่ะ ทำไมเก่งจังเลยล่ะลูกยังไม่สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะ
เอาวางลงก่อนสิคะวางดีๆนะ คะ
Guck mal, ganz schön grün.
อ่าฮะอ่ะเอาวางลงแล้วก็สวัสดีสวย
สวัสดีค่ะ
ๆหนูทำอะไรคะบอก
เอ๊ะ
ทุกคนด้วย
หนูทำแบบนั้นน่ะ
หนูทำแบบนั้นอ่ะหนูเช็ดกระจกค่ะ
หนูใช้กระจกค่ะ
รอยใครวาดรูป
พี่แก้วแล้วก็หนู
อ๋อพี่แก้มกับหนูเหรอคะ
ค่ะ
รอยวาดตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสใช่ไหมลูก
ค่ะ weil es Weihnachten mal war.
เหรอคะต้นคริสต์มาสค่ะบอกสิ ดูว่าอย่างเก่ง โอ้ย คนขยันไปนั่นน่ะ หนูทำเป็นได้เหรอใครสอนหนูทำ
หนู
ใครสอนหนูว่าทำแบบนี้
เอบ๊าบ๊า
ป๊าป๊าสอนหนูเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ เอาฉีดน้ำด้วยน้ำมันแห้งแล้วนะ ชิบอุ๊บชิบชิบ แล้วใครแต่งตัวให้เนี่ยวันนี้น่ะ
พี่แก้ม
พี่แก้มแต่งตัวให้หนู ไม่เป็นไร
Schon auf dem Boden.
ไปเอาผ้ามาเช็ดแล้วหนูผ้าตรงเส้นเซลล์นั่นแล้ว หนู
Oh, noch mehr Grün.
เอ้ยมันสีเขียวเลยใช่เนี่ยมันเลอะอันนี้นะนู่นผ้าเรามา เอาผ้าวางไว้ตรงนั้นแหละ วางไว้ที่พื้นน่ะเวลาเปียกลงมามันจะได้ไม่เลอะ โอ้โหระวังมันจะกระเด็นเข้าตาด้วยนะคะอย่าไปใกล้นะ ขยันใหญ่เลยดูอะ <laughs> เอ้ยเอาเช็ดหน้าอย่างนั้นไม่ได้ <laughs> โอ้ย ค่ะทุกคนวันนี้มื้อเที่ยงกินข้าวขาหมูกันค่ะ
Mama, ich habe neue schöne Haare.
อย่ามีคนมาคุยอยู่ใกล้ๆค่ะวันนี้ทำข้าวขาหมูให้เด็กๆกินค่ะ มาทานมื้อเที่ยงกันนะคะอันนี้ตุนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เช้ามาก็มาอุ่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกินกันมื้อเที่ยงค่ะทุกคน